มันจะมีอยู่เกมหนึ่งที่แฟนเชลซีจำได้ และแฟนอาร์เซนอลก็จำได้ และแฟนทีมอื่นก็อาจจะจำได้ แต่มันจะจำกันคนละแบบ นั่นคือนัดชิงลีกคัพปี 2007 ที่ millennium stadium และมันก็เป็นนัดชิงครั้งสุดท้ายที่ใช้สนามนี้ก่อนที่จะย้ายไปเวมบลีย์ในแง่หนึ่งอ่ะเกมนี้ก็ควรจะถูกจดจำแบบสวยงาม แต่มันจะมีช่วงท้ายเกมอ่ะมันกลับกลายเป็นภาพที่มันไม่น่าดูเลย ปีนั้นน่ะเชลซีเป็นฝ่ายได้แชมป์แต่ถ้าถามแฟนเชลซีจริงๆอ่ะสิ่งที่จำได้กว่าถ้วยก็คือภาพของ John Terry ในจังหวะที่เขาโดนเตะเข้าปลายคางหลับคาสนาม แล้วก็ถูกหามส่งโรงพยาบาลแบบเร่งด่วน แล้วพอเขาได้สติเขาก็กลับมาที่สนามอีกครั้ง เพื่อมาชูถ้วยกับเพื่อนร่วมทีม มันคือโมเมนต์ที่อธิบายคำว่ากัปตันได้ตรงที่สุด และมันก็ไม่แปลกเลยที่แฟนเชลซีจะรัก John Terry มากขนาดนี้ แต่ถ้ามุมของแฟนฝั่งอาร์เซนอลสิ่งที่จำได้ในเกมนั้นน่ะมันไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือช่วงเวลาของโปรเจกต์ Young Guns ตอนนั้นน่ะอาร์เซนอลน่ะกำลังอยู่ในช่วงผลัดใบเต็มตัว เพิ่งย้ายมาเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมงบประมาณก็ถูกจำกัดมากขึ้นอาร์เซนเวนเกอร์ก็เลือกทางที่มันชัดเจนก็คือการปั้นเด็ก และถ้วยลีกคัพก็ถูกใช้เป็นเวทีของเด็กมาโดยตลอด ซึ่งเขาทำมาหลายปีแล้ว แต่ในปี 2007 เนี่ยคือปีที่มันไปได้ไกลที่สุด ในรอบก่อนรองและรอบรองชนะเลิศทีมชุดเด็กของอาร์เซนอลเนี่ยเขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบด้วยสกอร์ 6-3 ที่แอนฟิลด์แล้วก็ผ่านสเปอร์มาได้ และก่อนนัดชิงอ่ะเวนเกอร์พูดไว้ชัดเจนว่าในเมื่อเด็กพวกนี้พาทีมมาถึงตรงนี้ได้ พวกเขาก็ควรได้เล่นนัดชิง แล้วเขาก็ทำตามคำพูดนั้นจริงๆ ไม่ส่งอองลีฟานเพอร์ซี่โรซิกี้กิเบโตซิลวากัลลาสฟามินีเลมันลง และได้ยังกันเกมนั้น อายุก็เฉลี่ยประมาณ 22 ปีนำโดยฟานเบกาสอายุ 19 วอลคอตอายุ 17 แล้วก็เดนิลสันอายุ 19 ถึงพวกเขาจะแพ้ในวันนั้น แต่สำหรับแฟนอาร์เซนอลจำนวนมากเกมนี้มันคือหลักฐานว่าแนวทางที่สโมสรเลือกมันไม่ได้ไร้ความหมาย ส่วนเชลซีภายใต้การคุมทีมของโฮเซ่มูรินโญ่ก็คือทีมที่เขี้ยวลากดิน และแข็งแกร่งที่สุดทีมหนึ่งของอังกฤษในเวลานั้น ก่อนหน้านั้นนะพวกเขาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก2สมัยซ้อนก็คือ 2005 กับ 2006 และมูรินโญ่ต้องการกวาดทุกแชมป์ที่ขวางหน้าเพื่อประกาศศักดาของเขา และเขาไม่สนใจใครหน้าไหนดังนั้น และนั่นก็คือเหตุผลที่เกมนี้ยังถูกพูดถึงมาจนทุกวันนี้ ไม่ใช่เพราะใบแดงที่มันเกิดจากความวุ่นวายท้ายเกม แต่เพราะมันเป็นเกมเดียวที่2ทีมลองมองย้อนกลับมา แล้วเห็นตัวเองในแบบที่ต่างกันมากที่สุด และในฤดูกาลปี 2025 ถึง 2026 เนี่ยทั้งสองทีมก็กลับมาเจอกันอีกครั้งในลีกคัพหรือคาราบาวคัพในรอบรองชนะเลิศเตะ 2 นัด นัดแรกเตะที่บ้านเชลซีก่อน ครั้งนี้มันไม่ใช่นัดชิง แต่ใครชนะจะได้เข้าชิง และไม่ว่าเชลซีหรืออาร์เซนอลเนี่ยจะอยู่ในช่วงไหน มันจะมีเรื่องหนึ่งที่ยังเหมือนเดิมเสมอ คือ 2 ทีมนี้เวลาเจอกันเมื่อไหร่ มันก็มักจะเป็นเกมที่ควรค่าแก่การดูทุกครั้ง ถึงแม้มันจะเตะดึกไปหน่อยก็ตาม แต่ผมก็จะตื่นมาดูให้ได้อยู่ดี พร้อมกับผู้สนับสนุนของเราก็คือเครื่องดื่มคาราบาว ฟองนุ่มๆสัก10กระป๋อง เปิดกระป๋องที่ไรกลิ่นมันหอมทั้งห้องอ่ะแฟนตื่นวันนั้นโดนบ่นชัวร์แต่พ่อบ้านอย่างเราเรื่องแค่นี้เราไม่กลัวหรอกซึ่งพูดมาขนาดนี้คนคงสงสัยว่าผมต้องเด็กนอนหรือเด็กเชลซีแน่เลยคำตอบคือแค่หาเรื่องดื่มเฉยๆอย่าลืมนะครับผมว่าเกมเนี้ยห้ามพลาดนอนเอาเชลซีก็เอาเชียร์บอลเชียร์บาวเชียร์ได้สุดเชียร์คาราบาวชนแก้วครับต้องขอขอบคุณคาราบาวที่สนับสนุนพวกเราครับแล้วกลับไปย้อนดูในปี 2007 กันอีกรอบ ก่อนเกมวันนั้นน่ะสื่ออังกฤษพยายามขายภาพว่านี่คือเกมระหว่างเด็กอาร์เซนอลกับทีมคนแก่มากประสบการณ์ ซึ่งถ้าดู 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมมันก็พอเข้าใจได้ แต่เชลซีเนี่ยมีอายุเฉลี่ยประมาณอยู่ที่ 28 ปี ไม่ใช่ทีมแก่แบบที่สื่อบอก แต่ก็ไม่ใช่ทีมหนุ่มอะไรมาก นี่คือทีมที่อยู่ในช่วงพีคของอาชีพ นักเตะหลายคนน่ะผ่านเกมใหญ่ระดับนี้มาแล้วหลายครั้ง แล้วเชลซีก็มาในแผน 4-3-1-2 11 ตัวจริงก็คือเช็ค เทอร์รี่ คาวาโย บิช เดียร่า มาเกเลเล่ แลมพาร์ด เอสเซียง บัลลัก ด็อกบา แล้วก็เชฟเชนโก ทุกคนอัดแน่นด้วยประสบการณ์ ส่วนฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยมันต่างกันมาก เวนเกอร์เลือกใช้ทีมแบบผสม 11 ตัวจริงก็คืออามูเนีย ฮอยส์ โคโลตูเล่กัปตันทีม เซนเดอร์ลอส ตาโอเล่ ฟาเมกาส เดนิลสัน เดียบี้ วอลคอต อาดิยาดีแย แล้วก็แบปติสตา ซึ่งดูจากรายชื่อตัวผู้เล่นในสนามเนี่ยมีจุดหนึ่งที่แฟนบอลจับตาทันที ก็คือการเจอกันของด็อกบากับเพื่อนเก่าอย่างเซนเดอร์ลอส แล้วผู้ตัดสินในนัดนี้ก็คือฮาวเวิร์ดเว็บ คนดูในสนามประมาณ 70,000 คน แล้วเว็บก็เป่านกหวีดเริ่มเกม อาร์เซนอลเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อน บุกจากซ้ายไปขวา และเพียงแค่ 5 นาทีแรกอาร์เซนอลก็ได้ยิงก่อนจาก cesc fabregas บอลไม่ยากปีเตอร์เช็ครับไว้ได้ และในนาทีที่ 7 อาร์เซนอลก็เกือบได้อีกครั้งฮูลิโอแบปติสตาลุยแหวกเดียร่ามาก่อนที่จะจ่ายเข้าหน้าประตู บอลผ่านปีเตอร์เช็คไปแล้ว แต่เจมี่อาริยาดีแยจังหวะสุดท้ายเขาเข้าไม่ถึงโดน John Terry สกัดออกมาได้เชลซีรอดแบบหวุดหวิดและในนาทีที่ 11 แบปติสตาก็ลองอีกครั้งซัดไกลหน้ากรอบเขตโทษทั้งแรงทั้งได้มุมแต่ปีเตอร์เช็คก็ยังยืนตำแหน่งดี ซึ่งตรงนี้ไม่เห็นได้ชัดว่าอาร์เซนอลเนี่ยไม่มีอาการประมาทเลยทั้งที่เป็นเกมใหญ่ที่สุดในชีวิตของนักเตะหลายคน เด็กๆของอาร์เซนเวนเกอร์เล่นด้วยความมั่นใจจ่ายบอลเร็วเคลื่อนที่เร็วเล่นด้วยความกล้าและ 10 กว่านาทีแรกเชลซีก็ต้องวิ่งไล่ตามทั้งเกมและแบปติสต้าก็เล่นได้โดดเด่นมากทั้งชนทั้งแย่งเชื่อมเกมไม่หยุดสมกับฉายาที่เขาได้ในตอนนั้นก็คือ The Beast และอาร์เซนอลก็ได้ลูกเตะมุมฟานเบกาสเป็นคนรับหน้าที่เตะจากฝั่งกองเชียร์เชลซีและลูกเตะมุมก็ถูกมงสกัดออกมาแต่ในจังหวะต่อเนื่องอาร์เซนอลก็เป็นฝ่ายเปิดเกมรุกอีกครั้งในนาทีที่ 12 ที่โอวอลคอตวัย 17 ปีตามเก็บบอลจากจังหวะที่มันยังไม่ขาดทำชิ่งกับเดียบี้ก่อนที่คาวาโยจะสกัดพลาดแล้วมันก็เปิดทางให้วอลคอตหลุดเข้าไปยิงผ่านมือปีเตอร์เช็คและอาร์เซนอลก็นำ 1-0 ลูกนี้สำหรับวอลคอตนี่คือประตูที่ประกาศตัวว่าเขาไม่ได้มาเล่นแค่เกมใหญ่และเพื่อเรียนรู้อย่างเดียวอีกต่อไปแต่ว่าเขาพร้อมแล้วและอาร์เซนอลก็มีโอกาสหนีห่างหลายครั้งแต่ปัญหาเดียวก็คือพวกเขายังไม่มีตัวจบสกอร์ที่เด็ดขาดพอและในนาทีที่ 20 เชลซีก็ตอบโต้ทันทีจากบอลยาวด้วยเท้าซ้ายของมิเชลบัลลักเปิดให้ด็อกบาหลุดกับดักล้ำหน้าจากการยืนตำแหน่งพลาดของเซนเดอร์ลอสก่อนที่ด็อกบาจะยิงลอดขาอามูเนียเข้าไปและสกอร์มันก็เสมอ 1-1 และตรงนั้นเองโมเมนตัมของเกมมันก็เริ่มเปลี่ยนไปหลังจากนั้นเกมค่อยๆเข้าทางเชลซีมากขึ้นพวกเขาครองบอลได้มากขึ้นมีโอกาสมากขึ้นแต่อาร์เซนอลก็ยังต่อบอลได้และทั้งสองทีมก็ยังสร้างเกมรุกที่น่าดูใส่กันได้ตลอดและต่อมาอาร์เซนอลก็ได้ใบเหลืองก่อนเมื่อเดนิลสันเนี่ยไปเตะมิเคลเอสเซียงในนาทีที่ 28 และหลังจากนั้นไม่นานเชลซีก็โดนเหมือนกันเอสเซียงเนี่ยสไลด์แย่งบอลกับแบปติสตาแต่พลาดสตัดยันเข้าอกเต็มๆแล้วก็โดนใบเหลืองในนาทีที่ 55 ช่วงทดเวลาบาดเจ็บอาร์เซนอลได้เตะมุมอีกครั้งก่อนที่ฟาเบกาสจะเตะมีการขว้างก้านขึ้นฉ่ายลงมาในสนาม ซึ่งไม่ใช่เรื่องเฉพาะในเกมนี้ แต่มันเป็นธรรมเนียมของแฟนบอลเชลซีที่มีต่อเนื่องยาวนานมากกว่า 2 ทศวรรษ และมันก็มีที่มาจากเพลงเชียร์ในอัฒจันทร์ซึ่งเรื่องนี้ไว้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับเริ่มครึ่งหลังเชลซีเลือกเปลี่ยนเกมก่อนทันทีอาเยลเบนถูกส่งลงมาแทนมาเกเลเล่และมันก็เป็นการเปลี่ยนเพื่อเกมบุกมากขึ้นแบบชัดเจน ในนาทีที่ 47อาร์เซนอลมีโอกาสก่อนด้วยไหวพริบของฟาเบกาสเพื่อนร่วมทีมได้ฟาวล์แล้วเขาก็เล่นเร็วบอลมาอยู่ที่แบปติสต้าแล้วเขาก็จ่ายตัดหลังเดียร่าบอลมาถึงเดียบี้แล้วเขาก็พยายามยิงท่าเก่งของเพื่อนร่วมทีมที่ไม่ได้ลง ก็คือท่าตะแคงยิงแบบเทียรี่องลีแต่ปีเตอร์เช็คยังไวออกไปปิดมุมได้แล้วก็ปัดออกไป แล้วหลังจากนั้นไม่นานนาทีที่ 48 ริคาโด คาวาโยก็โดนใบเหลืองจากการทำฟาวล์ใส่เจเรมี่อาเรียดีแยแล้วเกมก็ยังเปิดหน้าแลกกันต่อ การเคลื่อนที่ของอาร์เซนอลก็ยังดูไหลลื่น และมันก็จบด้วยการยิงอีกครั้งของฟานเบกาสบอลผ่านมือปีเตอร์เช็คไปแล้ว แต่หลุดกรอบออกไปเพียงแค่นิดเดียว ฝั่งเชลซีก็ได้ตอบโต้เหมือนกันล็อบเบนลองปั่นจากระยะราว 20 หลา บอลโค้งออกนอกกรอบไป และในนาทีที่ 52 เดียร่าก็โดนใบเหลืองจากจังหวะที่ทำฟาวล์เดียบี้ถึงตอนนี้เกมยังสูสียังเร็ว และเริ่มเห็นว่าเชลซีกำลังค่อยๆดึงเกมกลับมาอยู่ในมือ และในนาทีที่ 55 อาเจล็อบเบนก็พาเกมขึ้นมา แล้วทำให้เชลซีได้ลูกเตะมุมอีกครั้ง และหลังจากนั้นไม่นานช่วงเวลาที่หัวใจแทบหยุดเต้นของทั้งสนามมันก็เกิดขึ้น John Terry พุ่งเข้าไปมง ขณะที่อาบูเดียบี้ก็พยายามเคลียร์บอลแต่จังหวะนั้นเท้าของเดียบี้ไปโดนที่หน้าของกัปตันเชลซีแบบเต็มๆ John Terry หมดสติทันทีนอนนิ่งอยู่กลางสนาม หน้ามูรินโญ่ดูวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด ไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น ซึ่งตอนนั้นนะผมก็นั่งดูเกมนี้อยู่ด้วย ภาพมันยังจำได้ถึงวันนี้เลย ตอนที่เทอร์รี่หลับแล้วก็นิ่งไปเลย ซึ่งมันน่ากลัวมาก กล้องจับไปที่นักเตะแล้วก็กองเชียร์ของทั้งสองทีม เห็นได้ว่าทุกคนเนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น และหลังจากนั้นเกมก็ต้องหยุดลงหลายนาที ทีมแพทย์เข้ามาปฐมพยาบาลอย่างเร่งด่วน ก่อนที่เทอร์รี่จะถูกหามออกนอกสนาม แล้วส่งตัวไปที่โรงพยาบาลทันที เสียงปรบมือให้กำลังใจดังทั่วสนาม และจอห์น โอบิมิเกลก็ถูกส่งลงมาแทนเทอร์รี่ และเขาก็ขยับเอสเซียงไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กแทนสำหรับแฟนเชลซีหลายคนน่ะนี่คือช่วงที่ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปหมด ความคิดไม่ได้อยู่ที่สกอร์หรือถ้วยแชมป์อีกต่อไปแล้ว ภาพของ John Terry ที่นอนนิ่งอยู่บนพื้นน่ะโดยที่ไม่รู้ว่ายังมีสติหรือเปล่ามันน่ากลัวจริงๆ แม้สุดท้ายทีมจะคว้าแชมป์ได้ แต่ในวินาทีนั้นน่ะสิ่งเดียวที่ทุกคนกังวลคือกัปตันทีมของพวกเขาจะปลอดภัยหรือเปล่า โชคดีที่อาการของเทอร์รี่ไม่ได้รุนแรงอย่างที่กลัวในตอนแรก และหลังจากที่เทอร์รี่ถูกเปลี่ยนตัวออกไป รูปเกมมันก็เริ่มชะลอลงอย่างเห็นได้ชัดเจน โอกาสจบสกอร์แบบจะๆแทบไม่เกิดขึ้น มีในนาทีที่ 67ที่ด็อกบาวิ่งหลุดจากการเลี้ยงลายมาได้ ถึงแม้จะมีเซนเดอร์ลอสมาประกบ แต่ก็ยังมีโอกาสยิง ซึ่งอโมเนียก็เซฟได้ อาร์เซนอลน่ะเปลี่ยนเกมด้วยการปรับ 2 คนในเวลาใกล้กัน ก็คือเอาตาเล่ออกแล้วก็เอาเอวีเอลงมาแทน แล้วก็เอาอเล็กซานเดอร์เฮปลงมาแทนอาบูเดียบีที่มีอาการบาดเจ็บ และในนาทีที่ 74 เชลซีก็เกือบขึ้นนำเมื่อแฟรงค์เลมพาร์ดลองยิงไกลจากระยะประมาณ 25 หลา บอลพุ่งชนคานเต็มๆ เสียงดังสนั่น และอาร์เซนอลก็ตอบโต้บ้างด้วยการต่อบอลจากซ้ายไปขวาอย่างไหลลื่น จนได้ลูกเตะมุม แต่เชลซีก็เคลียร์บอลออกมาได้ และสวนกลับเร็วทำให้อามูเนียต้องออกแรงเซฟอีกครั้ง แล้วในนาทีที่ 80 อาร์เซนอลก็เปลี่ยนตัวครั้งสุดท้าย ถอดอาริยาเดียออกแล้วก็ส่งอเดบายอลงมา หวังเพิ่มพลังในเกมลุกท้ายเกม และแล้วในสนามก็เหลือเวลาอีก 6 นาที อาร์เซนอลน่ะเสียการครองบอลให้กับเอเซียงในแดนกลาง แล้วประตูตัดสินเกมมันก็มาถึง จากคนเดิมอีกครั้ง บอลอยู่ที่ล็อบเบนเขาเปิดจากฝั่งซ้ายได้อย่างแม่นยำ บอลข้ามหัวโคโลตูเล่มา แล้วก็เป็นด็อกบาที่โฉบตัดหน้าฟิลิปเซนเดลอสไปได้ แล้วเขาก็มงได้อย่างคมกริบเชลซีนำ 2-1 ก่อนจะหมดเวลาไม่กี่นาที แล้วมันก็คือภาพคุ้นตา และมันก็เป็นปัญหาที่อาร์เซนอลมันแก้ไม่ตก แม้ในมุมของอาร์เซนอลเองก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าเซนเดลอสแพ้ทางด็อกบาไม่ใช่เกมนี้ แต่มันเป็นฝันร้ายที่เกิดขึ้นซ้ำๆอาร์เซนอลน่ะอาจเล่นดีกว่าในหลายช่วง แต่ความต่างของเกมนี้มันอยู่ที่ตรงจุดเดียวเลย คือเชลซีมีคนที่ปิดบัญชีได้จริงๆ และในวันนั้นคนนั้นก็คือด็อกบา ประตูนี้ไม่ใช่แค่ประตูชัย แต่มันตอกย้ำความจริงของเกมนัดชิง ว่าฟุตบอลระดับนี้ไม่ได้ตัดสินกันที่ความสวยงาม แต่ตัดสินว่าใครเปลี่ยนโอกาสเดียวให้เป็นถ้วยได้ และช่วงท้ายเกมเชลซีก็เกือบได้อีกลูกเมื่ออังเดรเชฟเชนโกได้โอกาสยิง แต่บอลไปชนคานอย่างน่าเสียดาย และผู้ตัดสินก็ทดเวลาบาดเจ็บไป 7 นาที จากจังหวะบาดเจ็บของเทอร์รี่ และจากตรงนั้นเองเกมที่กำลังจะจบก็หลุดออกนอกเส้นทาง จังหวะดึงเสื้อระหว่างจอร์ดวิมิเกลกับโคโลตูเล่กลางสนาม ลุกลามกลายเป็นการชุลมุนของผู้เล่นทั้งสองฝั่ง ถึงขนาดที่ผู้จัดการทีมต้องลงมาจากข้างสนามเพื่อควบคุมสถานการณ์ และเกมมันก็ชุลมุนมาก ไม่รู้ใครเป็นใคร ไม่รู้ใครทำอะไรบ้าง และหลังจากปรึกษากับผู้ช่วยผู้ตัดสินฮาวเวิร์ดเว็บก็ตัดสินใจไล่ตูเล่กับมิเกลออกจากสนาม จากพฤติกรรมรุนแรงก่อนจะตามด้วยใบแดงของอเดบายอซึ่งถูกมองว่าไปทำฟาวล์ใส่เวนบิดอเดบายอแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรง และไม่ยอมออกจากสนามในทันที ต้องให้ทีมงานของอาร์เซนอลมาพาตัวออกไป และเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีใครขาวสะอาด มิเกลเป็นฝ่ายเริ่มด้วยการดึงเสื้อแบบชัดเจน แต่ในสถานการณ์ที่อาร์เซนอลตามหลัง 2-1 สิ่งที่ควรทำที่สุดก็คือรีบกลับมาเล่นให้เร็วที่สุด แต่ในฐานะกัปตันทีมตูเล่ควรดึงกลับเข้าสู่เกม แต่สุดท้ายอารมณ์ก็ชนะเหตุผล ผลลัพธ์ก็คือใบแดง 3 ใบ แล้วมันก็เป็นภาพที่ไม่น่าจำของรอบชิง แต่ก็ไม่ควรถูกปล่อยให้กลบคุณภาพของเกมฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมมาตลอดเกือบ 90 นาที และหลังจากนั้นไม่นานเสียงนกหวีดหมดเวลามันก็ดังขึ้น เชลซีชนะ 2-1 ได้แชมป์ลีกคัพในปีนั้นไป ถ้าจะให้สรุปฝั่งอาร์เซนอลน่ะในภาพรวมผลการแข่งขันในนัดเนี้ยถือว่าโหดร้ายกับทีมอาร์เซนอลในชุดหนุ่ม ทีมที่แสดงให้เห็นถึงคลาสและครองความได้เปรียบของเกมในหลายช่วงเวลา แต่หลังจากที่ผ่านเวสต์บรอม เอเวอร์ตันลิเวอร์พูลแล้วก็สเปอร์มาได้ รอบชิงครั้งนี้คือด่านที่ยากเกินไปสำหรับทีมชุดใหม่ของอาร์เซนเวนเกอร์ ในมุมผมต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลยุคนั้นเล่นฟุตบอลได้สนุกมาก นี่คือทีมที่ทั้งเกมเล่นบอลสวยมีคลาสและน่าชื่นชม ซึ่งจริงๆแล้วอาร์เซนอลควรกลับจากคาร์ดิฟพร้อมคำชมมากกว่าคำถาม ในฐานะทีมที่ทำให้รอบชิงนั้นนี้พิเศษ ด้วยแนวคิดฟุตบอลที่แตกต่างอย่างชัดเจน แต่หลังเกมสิ่งที่แฟนบอลอาร์เซนอลเถียงกันจริงๆไม่ใช่แค่ผลแพ้ชนะ แต่คือคำถามว่าไอการแพ้เกมนี้มันช่วยพัฒนาเด็กได้จริงหรือเปล่า มุมนึงก็มองว่าการได้เล่นรอบชิง การเจอทีมระดับเชลซีคือประสบการณ์ที่เงินมันซื้อไม่ได้ และมีสัญญาณว่าเด็กชุดนี้จะเสียความมั่นใจจากความพ่ายแพ้ แต่อีกมุมนึงก็บอกว่าเมื่อเข้าใกล้ถ้วยมากขนาดนี้สโมสรควรจริงจังกับชัยชนะมากกว่านี้ เพราะการไม่ชนะอะไรเลย ยิ่งทำให้แรงกดดันสะสม แฟนอาร์เซนอลจำนวนมากเห็นเหมือนกันว่าอาร์เซนอลน่ะไม่ได้เป็นรองเชลซีทั้งเกม เกมออกจะสูสีด้วยซ้ำและมีหลายช่วงที่อาร์เซนอลคุมเกมได้ดีกว่าด้วย คำพูดที่มันโผล่มาหลังเกมก็คือ we almost beat them ก็คือเราเกือบชนะ แต่สิ่งที่ทุกคนยอมรับตรงกันก็คือความต่างของเกมนี้อยู่ที่จังหวะตัดสินเกมจริงๆ อาร์เซนอลคือทีมที่เล่นได้น่าดูที่สุด และนั่นเองที่บีบให้เชลซีต้องงัดจุดแข็งที่สุดของพวกเขาออกมา ความอึดความนิ่ง และชื่อที่ถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำอีกก็มีแค่ชื่อเดียวในเกมนั้น ก็คือดิดิเย่ ด็อกบา และสรุปฝั่งเชลซีมันก็เป็นแชมป์ที่มีชื่อของ John Terry อยู่ตรงกลาง ก่อนเกมลีกคัพในปี 2007 แทบไม่มีใครคิดว่า John Terry จะได้ลงสนาม โดยเพียง 5 วันก่อนหน้า เขาเพิ่งถูกหามออกจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ไปเยือนปอร์โต้ด้วยอาการบาดเจ็บหนักที่ข้อเท้า แต่กัปตันเชลซีก็ผ่านทดสอบความฟิตมาได้ และลงนำทีมสู่สนาม millennium stadium ได้ และช่วงเวลาที่ทั้งสนามเงียบลงในพริบตา ก็คือตอนที่เทอร์รี่หมดสติและนอนนิ่งอยู่กลางสนาม หลังจากนั้นเขาบอกว่าความทรงจำของเขาหายไป และเขาก็มารู้ตัวอีกทีตอนอยู่บนรถพยาบาล และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเขาเองอยู่ไหนคำถามแรกที่เขาถามก็คือสกอร์มันเป็นยังไงบ้าง และเมื่อรู้ว่าเชลซีนำอยู่คำตอบของเขาก็คือผมโอเค และผมอยากกลับไปให้เร็วที่สุด แล้วเทอร์รี่ก็กลับมาในสนาม ในฐานะกัปตันทีม และภาพที่เขายืนชูถ้วย แล้วก็กลายเป็นหนึ่งในภาพจำของนัดชิงในครั้งนั้น แล้วมันก็ทำให้ชัยชนะของเชลซีไม่ได้ถูกจดจำในฐานะแค่แชมป์แต่เป็นเกมที่สะท้อนถึงตัวตนของสโมสร ความอึดความรับผิดชอบ และกัปตันที่ยอมทิ้งร่างกายไว้กลางสนามเพื่อทีมของเขา และหลังเกมจบลง เรื่องนี้มันก็ยังไม่จบ และตามไปถึงโต๊ะของสมาคมฟุตบอลอังกฤษทันที FA ประกาศตั้งข้อกล่าวหาทั้งอาร์เซนอลและก็เชลซีจากเหตุชุลมุนในช่วงท้ายเกม โดยมองว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยล้มเหลวในการควบคุมพฤติกรรมของนักเตะและทีมงาน ปล่อยให้สถานการณ์ในสนามหลุดออกจากความเป็นระเบียบ ทั้งสองทีมถูกกำหนดเส้นตายให้ชี้แจงภายในวันที่ 14 มีนาคม ก็คือเกือบ 1 เดือนหลังจากนั้น หลังเกมในวันนั้นที่ฮาวเวิร์ดเว็บแจกใบแดงไปทั้งหมด 3 ใบ จากเหตุทะเลาะหมู่ที่เริ่มจากการดึงเสื้อ แล้วก็ลุกลามกลายเป็นความวุ่นวายแบบเต็มรูปแบบก็คือตูเล่อเดบยอโอบิมิเกล ในขณะที่เอมานูเอล เอบูเอซึ่งถูกกล่าวหาว่าทำร้ายเวนบิดกลับไม่ถูกลงโทษในจังหวะนั้น แต่หลังจากพอตรวจสอบภาพย้อนหลัง FA ก็ตัดสินใจตั้งข้อกล่าวหา Violent Conduct ให้กับเอบูเอเพิ่ม ส่วนฝั่งอเดบยอแม้จะมีความเชื่อว่าเขาอาจถูกไล่ออกเพราะความเข้าใจผิด แต่พฤติกรรมหลังโดนใบแดงทั้งความโกรธและการไม่ยอมออกจากสนามในทันที ก็ทำให้เขาถูกตั้งข้อหาส่วนบุคคลเพิ่มอีกหนึ่งข้อ ผลคืออเดบยออุทธรณ์ไม่ผ่านแล้วก็โดนแบนไป3นัด และโอบิมิเกลซึ่งเป็นใบแดงที่ 2 ของฤดูกาลก็โดนแบนอีก 4 นัด ส่วนโคโลตูเล่อาร์เซนอลเลือกไม่อุทธรณ์ก็โดนแบน 3 นัดเช่นกัน ทั้งหมดถูกเร่งผ่านกระบวนการพิเศษ เพื่อให้ได้ข้อสรุปก่อนเกม FA คัพนัดถัดไปของอาร์เซนอลและแม้เชลซีจะเป็นฝ่ายชูถ้วย แต่เรื่องเล่าหลังเกมกลับตกไปอยู่ฝั่งอาร์เซนอลมากกว่า ในฐานะทีมที่ทั้งแพ้ทั้งเสียผู้เล่น และทิ้งคำถามเรื่องวินัยไว้กลางสนามของคาร์ดิฟและถ้ามองความสัมพันธ์ของเชลซีกับอาร์เซนอลมันไม่ใช่แค่คำว่าคู่แข่ง 2 ทีมนี้คือหลายอย่างพร้อมกัน เป็นทีมร่วมเมืองที่ต้องแชร์พื้นที่แฟนบอลและความสนใจเดียวกัน เป็นศัตรูร่วมเมืองที่พร้อมเอาชนะกันทุกครั้ง เพราะการแพ้ให้ทีมฝั่งเดียวกันมันเจ็บกว่าปกติ และในเวลาเดียวกันก็เป็นคู่ค้าร่วมเมืองที่ซื้อขายนักเตะกันยืมกันแลกเปลี่ยนกันในวันที่ผลประโยชน์มันตรงกัน และเกมนัดชิงปี 2007 เนี่ยมันก็เลยสะท้อนความสัมพันธ์นี้ได้ดี มันไม่ได้มีแค่ความเกลียด ไม่ได้มีแค่ความพ่ายแพ้หรือชัยชนะ แต่มันคือเกมที่ทำให้เห็นว่า 2 ทีมนี้เติบโตมาด้วยกันผลักกันชนกัน และบังคับให้กันและกันต้องดีขึ้น และนั่นแหละคือเหตุผลที่ทุกครั้งที่เวลาเชลซีกับอาร์เซนอลเจอกันน่ะมันไม่เคยเป็นแค่เกมธรรมดาเลย และนี่ก็คือ twentytwo Diary ช่องที่ไม่ได้เล่าแค่เรื่องฟุตบอล แต่เชื่อว่าฟุตบอลน่ะมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดี